เฮ็ดนี่มันจะขึ้นที่แห้งๆนี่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  แห้งๆโดนๆนี่ โอ้ย โอ้ย ยังกันนี้ ดูดูดอดอเอาซูมเข้ามาใกล้ๆดิ ใกล้เลยนี่ โอ้ย โอ้มีตัวหมดแล้ว
ในทุ่งที่ทุ่ง
นี่ห้าแกถึงชั่วโมง เอาห้าเลย
พอก่อนนะ
เฮ็ดเม็ดนะคะ ไปห้ากับขอเอ็นเศร้าไอ้ไปห้าส่งคนไปส่งคนงานแล้วกันนะ นี่ยามช่วยช่วยเดี๋ยวต้องไปตัดตัด ตัดตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ล้างทำความสะอาดตอนนี้ยังลงเราเก็บไว้อย่างเดียวยังไม่ได้ทำความสะอาดให้เลย นะคะ ไปล้างล้างแล้วก็ไปต้มกับส้มข้าม ไอ้ยอดข้ามก็ได้รสส้มปอยก็ได้แต่ต้องจะจิ้มน้ำพริก อร่อยมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะ